ฮีโร่ไม่จำเป็นต้องมีพลังเพียงแค่กล้าที่จะยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือคนที่กำลังลำบากแค่นี้ก็เป็นฮีโร่ได้และเรื่องราวของหมาตำรวจที่ดันดวงซวยกลายมาเป็นหมาจรแต่ก็ดันมาดวงดีจากการที่ได้รับพลังซูเปอร์ฮีโร่ที่เหมือนกับพลังของซูเปอร์แมนเจ้าหมาหน้ามึนก็เลยใช้พลังแบบมั่วๆในการช่วยเหลือมนุษย์และก็สร้างความวุ่นวายไปด้วยเพราะใช้พลังไม่เป็นและเรื่องราวความมึนของซูเปอร์หมาพลังเลอะเทอะจะเป็นจังไดเรามารับชมรับฟังการสปอยกันได้เลยนะจ๊ะคนดีทุเรศทุรังฟิล์มภูมิใจเสนอ อันเดอร์ด็อก ยอดสุนัขพิทักษ์โลกให้เสียงภาษาไทยการสปอยโดย Gaming Follow เดาเดาเดา
คำเตือนคลิปต่อไปนี้เป็นการสปอยหนังแล้วข้อมูลทั้งหมดเอามาจากในหนังถ้าหากข้อมูลผิดพลาดคลาดเคลื่อนจากโลกมนุษย์หรือไม่เหมือนกับวิกิพีเดียหรือตำราบทเรียนใดๆก็ขออภัยด้วยเพราะผมมาสปอยหนังไม่ได้มาอ่านประวัติศาสตร์ให้ทุกท่านฟัง
เรื่องราวเริ่มขึ้นที่เจ้าหมาบีเกิลตัวนี้น้องมีชื่อว่าชูชายเรียกสั้นๆว่าบักชายน้องเป็นสุนัขตำรวจเคนายที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการดมและก็เชี่ยวชาญในเรื่องของการเลียเป็นอย่างมากเพราะชอบเลียไส้กรอกของตัวเองเออเขาเรียกว่าการสร้างความเพลิดเพลินและในขณะที่บักชายกำลังทำหน้าที่อารักขาผู้นำของประเทศที่กำลังพูดโม้ให้ประชาชนฟังมันก็เหมือนจะได้กลิ่นอะไรบางอย่างจากกล่องเอกสารที่อยู่ตรงหน้าท่านผู้นำขี้โม้และก็ไม่รอช้าบักชายก็รีบพุ่งมาที่กล่องปริศนาและเห่าหอนบู้บู้ไม่หยุดทำให้ทุกคนพากันตกอกตกใจและคิดว่ากล่องใบนี้ต้องมีวัตถุอันตรายอย่างแน่นอนแต่มันก็ไม่ใช่อย่างที่คิดเพราะพอเปิดกล่องออกมาก็พบว่าสิ่งที่บักชายได้กลิ่นมันก็คือขาหมูแดดเดียวที่น่าแดกเป็นอย่างมากอ้าวก็นึกว่าระเบิ่มที่ไหนได้เป็นขาหมูซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ทำให้บักชายโดนด่าและก็ยังถูกหัวเราะเยาะจากบรรดาเพื่อนหมาที่ไม่ค่อยจะชอบขี้หน้ามันอยู่พอดีเพราะว่ามันตัวเตี้ยทำให้บักชายเสียอกเสียใจและออกมาเดินรับลมด้านนอกแต่มันก็ดันมาซวยโดนคนไม่ดีจับตัวเป็นหน้าตาเฉยมิหนำซ้ำยังโดนเอามาขังและต้องทนฟังเจ้าหมาตัวนี้บ่นอะไรก็ไม่รู้งุ้งงิ้งงุ้งงิ้งทั้งคืนเออโคตรน่ารำคาญ ตามมาที่ด้านหน้าตึกที่ตอนนี้ลุงรปภที่ชื่อแดนก็มาเข้าเวรที่นี่เป็นวันแรกและในขณะที่กำลังทำงานจู่ๆตาลุงคนนี้ที่ชื่อไซมอนก็เดินดอกแดกดอกแดกเข้ามาแต่ตาลุงแดนที่ไม่รู้จักก็บอกว่าเข้าไปข้างในไม่ได้เพราะตอนนี้มันดึกแล้วแต่บักไซมอนที่เป็นคนชอบเบ่งก็บอกว่ากูคือด็อกเตอร์ไซมอนซึ่งเป็นคนที่สำคัญที่สุดของบริษัทแถมยังมีบัตรผ่านตลอดชีพอีกด้วยเออให้กูเข้าไปได้ยังและในเมื่อรู้แบบนั้นลุงแดนก็เลยไม่เถียงและปล่อยให้บักไซมอนกับลูกกระจอกที่ชื่อแคทเข้าไปในบริษัทแบบที่ตาลุงก็ยังงงอยู่เลยเออก็กูเพิ่งจะมาวันแรกและที่บักไซมอนมาที่นี่ก็เพราะว่ามันกำลังทดลองพวกหมาแมวจรดวงซวยที่บักแคทจับมาได้เนื่องจากบักไซมอนอยากจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังและก็อยากจะยึดครองโลกด้วยกองกำลังหมาที่มีพละกำลังเหมือนกับซูเปอร์ฮีโร่โดยที่หมาพวกนี้ก็ไม่ได้อยากจะมีพลังอะไรเลยสักนิดเออมึงดูสภาพกูด้วยแต่บักไซมอนก็ไม่สนว่าหมาพวกนี้จะรู้สึกยังไงเพราะมันก็ไม่ใช่หมามันก็เลยสั่งให้บักแคทไปเอาหมาดวงซวยมาหนึ่งตัวเพื่อจะทดสอบน้ำยาสูตรลับแบบทดสอบไป เรื่อยๆจนกว่าที่หมาพวกนี้จะมีพลังและหมาดวงซวยในวันนี้มันก็คือบักชายนั่นเองเออเขาเรียกว่าซวยแบบต่อเนื่องแต่พอบักไซมอนหน้าเหมือนหยิบเข็มอันมาควายขึ้นมามันก็ทำให้บักชายตกใจเพราะไม่อยากโดนจิ้มบักชายก็เลยวิ่งหนีไปทั่วมั่วไปหมดบักแคทที่เห็นแบบนั้นก็พยายามตามจับแต่มันก็ซุ่มซ่ามไปชนกับแผงวงจรจนโดนไฟช็อตแงกแงกแต่บักชายก็ยังไม่หยุดและวิ่งด้วยตีนทั้งสี่แบบดุกดิกดุกดิกแถมยังกระโดดปีนตู้เก็บน้ำยาสูตรลับที่บักไซมอนยังไม่ได้ผสมทำให้ตู้เก็บน้ำยาล้มใส่บักชายบักชายก็เลยได้อาบน้ำยาแบบอาบทีเดียวทุกสูตรนั่นแหละครับเมื่อน้ำยาสูตรลับทั้งหมดมาอยู่ในตัวของบักชายก็ทำให้มันมีพลังเหนือหมาและใช้พลังที่ได้มาแบบงงๆวิ่งทะลุประตูด้วยความแรงและกลายเป็นอิสระทันทีบักไซมอนที่เห็นแบบนั้นก็ต้องตกใจอย่างแรงเพราะไม่รู้ว่าน้ำยาที่เข้าไปในตัวของบักชายมันมีตัวไหนบ้างเออกูทดลองมาตั้งนานไม่สำเร็จแต่มาสำเร็จจากการหกใส่มึนจริงๆเลยชีวิตแต่มันก็งงได้แค่แป๊บเดียวจู่ๆทีวีติดไฟก็รั่วลงมาทับใส่บักไซมอนทำให้มันโดนทีวีปิ้งย่างสดแต่ก็ไม่ถึงกับตายเพราะบักแคลูกน้องสุดที่ love ก็เข้ามาช่วยเอาไว้ได้เออลูกพี่กูโดนทีวีปิ้ง เวลาต่อมาบักชายที่รู้สึกหิวก็มาคุยหาของกินตามประสาของหมาจรแต่ในขณะที่กำลังคุยจู่ๆหมา homeless เจ้าถิ่นก็เข้ามาขู่บักชายอย่างกับหมาและบอกว่าแถวนี้ถิ่นกูอย่ามาหาของกินอะไรมั่วซั่วเข้าใจบอเออไม่เชื่อก็ดมตามเสาดิกูเยี่ยวเอาไว้หมดแล้วบักชายที่รู้ว่าดูทรงแล้วไม่น่าจะสู้ได้เพราะตัวเล็กกว่าก็เลยตัดสินใจใส่เกียร์หมาและวิ่งหนีแบบไม่คิดชีวิตทำให้แก๊งหมาจรเจ้าถิ่นต้องอึ้งเพราะบักชายมันวิ่งเร็วกว่าหมาทั่วไปหลายสิบเท่าเออเครื่องแม่งโคตรแรงแต่ด้วยความแรงก็ทำให้บักชายพุ่งมาชนกับรถและรถคันที่ชนก็เป็นรถของลุงแดนซึ่งเป็นรปภเฝ้าตึกทดลองสัตว์ที่บักชายเพิ่งจะหนีมานั่นแหละแต่ลุงแดนก็ไม่รู้ว่าในตึกนั้นมันทำอะไรกันเพราะเพิ่งจะไปทำงานได้แค่วันเดียวและทันทีที่บักชายมุดออกมาจากใต้ท้องรถก็ทำให้ลุงแดนชอบอกชอบใจที่บักชายยังไม่ตายทางนั้นที่ชนเต็มๆเขาก็เลยตัดสินใจที่จะพาบักชายกลับบ้านเพื่อจะเอาไปให้ลูกชายเลี้ยงเนื่องจากลูกชายของลุงแดนไม่ค่อยจะออกจากห้องและชอบเก็บตัวเงียบแตกต่างจากวัยรุ่นทั่วไปมันมีชื่อว่าแจ็คและที่บักแจ็คเป็นแบบนี้ก็เพราะว่ามาม่าเพิ่งจะตายได้ไม่นานส่วนป้าป๊าอย่างลุงแดนก็ไม่ค่อยจะมีเวลาให้กับลูกทางทั้งที่ตอนแรกป้าป๊าเป็นตำรวจแต่ก็ลาออกมาเป็นรปภเพราะคิดว่าจะมีเวลาให้กับลูกมากกว่าการเป็นตำรวจแต่มันก็เหมือนเดิมเพราะรปภก็ต้องเข้าเวรและพอเลิกงานป้าป๊าก็ต้องมานอนเหมือนเดิมเออถ้าเป็นแบบนี้แล้วจะลาออกมาเพื่ออะไรและก็นั่นแหละครับทันทีที่บักแจ็คเจอกับบักชายมันก็ไม่ได้รู้สึกว้าวหรือดีใจอะไรเพราะมันอยากจะให้ป้าป๊ามีเวลาให้กับมันมากกว่าเออกูอยากได้พ่อไม่ได้อยากได้หมาป้าป๊าที่เริ่มจะรำคาญก็เลยบอกว่าถ้ากูเอาเวลามาให้กับมึงพวกเราจะไม่มีตังแดกข้าวไม่มีบ้านจะอยู่และต้องกลายเป็นคน homeless ที่มีเวลาให้กันทั้งวันแต่มีเวลาแบบชีวิตทุเรศทุรังมึงจะเอาไหมล่ะแม่งพูดซะเห็นภาพแต่ถึงจะพูดซะขนาดนี้บักชายก็ยังคิดเข้าข้างตัวเองและพยายามจะงัดเอาปมในใจที่มีอยู่น้อยนิดขึ้นมาสร้างดราม่าเพื่อเรียกร้องความสนใจตามประสาของคนที่ยังคิดไม่ได้เออคนแบบนี้มีเยอะซะด้วย เวลาต่อมาบักชายก็ถูกทิ้งให้อยู่ในบ้านตัวเดียวเพราะตาลุงไปทำงานส่วนบักแจ็คก็ไปเรียนซึ่งบักชายที่เริ่มจะหิวก็เลยมารื้อค้นในครัวเพื่อจะหาอะไรหม่ำเพราะไม่ได้กินอะไรมาตั้งแต่เมื่อวานแต่ด้วยพลังที่เกินหมาก็ทำให้อาหารกระป๋องแหกจนเลอะเทอะเต็มบ้านไปหมดแต่บักชายก็ไม่สนและเลียตามจุดต่างๆที่อาหารกระเด็นไปโดนเออแม่งโคตรแซ่บแต่ในขณะที่กำลังเลียจู่ๆตาลุงไปรษณีย์เข้ามาส่งจดหมายที่บ้านและก็นั่นแหละครับบักชายที่กลายเป็นหมาบ้านก็มาเห่าห้องๆตามประสาหมาแต่มันก็ดันเห่าแรงเกินไปจนทำให้กระจกร้าวมิหนำซ้ำแว่นตาของตาลุงไปรษณีย์ก็ร้าวตามไปด้วยทำให้ตาลุงไปรษณีย์ตกใจและรีบวิ่งขึ้นรถทันทีเออเกิดมาไม่เคยพบเคยเจอจากนั้นบักชายก็หันมาเห็นลูกเทนนิสที่อยู่ใต้โซฟามันก็เลยรีบวิ่งมาหาลูกเทนนิสเพื่อจะเอามาแทะเล่นตามประสาหมาแต่โซฟาดวงซวยมันก็ทนแรงงัดของบักชายไม่ไหวทำให้มันลอยและเลี้ยวหมุนติ้วติ้วแถมยังกระแทกกับข้าวของในบ้านจนเละเทะไปหมดแต่บักชายมันก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมาจากพลังแรงหมาของมันมันก็เลยคิดว่าโซฟาตัวนี้กำลังจะฆ่ามันทั้งที่มันไม่น่าจะเป็นไปได้เลยสักกะนิดเออโซฟามันจ้องจะเล่นกู เวลาต่อมาบักแจ๊กก็กลับมาจากโรงเรียนและมาเห็นว่าตอนนี้บ้านของมันเละเทะไปหมดแต่บักชายก็พยายามอธิบายว่ากูไม่ได้ทำอะไรแต่โซฟามันพยายามจะฆ่ากูแต่มันก็ทำให้บักแจ็คตกใจเพราะได้ยินที่บักชายพูดทุกคำซึ่งมันก็ไม่ต่างอะไรกับบักชายที่ตกใจเหมือนกันเพราะมันไม่คิดว่าบักแจ็คจะฟังภาษาหมารู้เรื่องอ้าวอย่าบอกนะว่ามึงเป็นหมาปลอมตัวแม่งคิดได้ยังไงวะและในเมื่อรู้ว่าบักแจ็คฟังภาษาหมารู้เรื่องบักชายมันก็พูดไม่หยุดเพราะอยากจะคุยกับคนมานานเละแต่บักแจ็คก็บอกว่ามึงจะต้องไม่พูดให้ใครได้ยินเพราะมันจะเป็นอันตรายกับตัวของมึงเองซึ่งบักชายก็โอเคและเปลี่ยนเป็นเห่าทันทีเมื่อมีคนแปลกหน้าเข้ามาใกล้แต่ต้องแกล้งทำตัวให้เหมือนกับหมาและคนที่เข้ามาทักบักแจ็คก็คือแม่สาวคนนี้เธอมีชื่อว่ามอลลี่เรียกสั้นๆว่าน้องลี่น้องเป็นนักเรียนห้องเดียวกันกับบักแจ็คและก็เป็นคนที่บักแจ็คแอบชอบแต่น้องมอลลี่ก็ไม่ได้มาคนเดียวเพราะเธอก็พาหมาสาวสุดน่ารักมาเดินเล่นด้วยน้องมีชื่อว่าพอลลี่เรียกสั้นๆว่าน้องพรเออกูเลยยังชอบชื่อน้องพรและก็นั่นแหละครับทันทีที่บักชายน้ำเมินได้เจอได้เจอกับน้องพรก็ทำให้มันตกหลุมรักหมาตัวเมียตัวนี้ตั้งแต่แรกเจอแต่น้องพรที่ไม่เคยเจอกับบักชายมาก่อนก็ไม่อยากจะผลีผลามและสแวกแกกันตั้งแต่แรกเจอเธอก็เลยเล่นตัวเพราะยังมีหมาตัวผู้มากมายที่จ้องจะสแวกแกกับน้องพรอีกตั้งเยอะเออธรรมดาก็กูสวยจากนั้นบักแจ๊กก็เอาจานร่อนจากถังขยะมาลองร่อนเล่นกับบักชายแต่บักชายที่ไม่ใช่หมาธรรมดาก็เผลอใช้พลังซุปเปอร์หมาพุ่งไปงาบจานร่อนด้วยความเร็วแสงมาให้กับบักแจ็คได้อย่างง่ายดายแม่งหมาเดอะแฟตชัดๆบักแจ็คที่ไม่เคยพบเคยเห็นหมาแบบนี้มาก่อนก็เลยลองให้บักชายเอากิ่งไม้ไปฝังดินเหมือนกับที่หมาชอบทำกันบักชายก็เลยจัดให้ตามคำขอแต่มันก็ขุดโคตรจะเลิกอย่างกับขุดบ่อน้ำมันทำให้บักแจ็คตกใจและสั่งให้บักชายขึ้นมาเดี๋ยวนี้เพราะถ้าไม่ห้ามเดี๋ยวมันจะขุดทะลุโลกแอบปวดหัวจริงๆแต่จู่ๆบักชายหมาผิดปกติก็ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากน้องลี่กับน้องพรที่กำลังโดนคนร้ายปล้นบักชายที่รู้แบบนั้นก็ไม่รอช้ รีบวิ่งไปช่วยน้องพรด้วยความแรงแต่มันก็วิ่งแรงเกินไปจนทำให้ตัวลอยและกลายเป็นบินไปซะอย่างนั้นแม่งเอ้ยหมาบินได้นั่นแหละครับบักชายที่ตอนนี้มีพลังเหมือนกับซูเปอร์แมนแต่มันคือ super dog เพราะเป็นหมาก็บินด้วยพลังที่ได้มาแบบมั่วๆเพื่อจะไปช่วยน้องพรให้รอดพ้นจากอันตรายแต่มันก็ยังบังคับทิศทางไม่เป็นทำให้ผู้คนพากันเดือดร้อนไปทั่วเมืองจากการที่จะไปช่วยน้องพรกับน้องลี่เพียงแค่สองชีวิตเออทำความดีไปด้วยสร้างความเดือดร้อนไปด้วยคุ้มซะไม่มีแต่ถึงจะมั่วซะขนาดนี้บักชายก็ยังอุตส่าห์ช่วยน้องพรกับน้องลี่ได้โดยที่มันก็ยังงงอยู่เลยแต่น้องพรกับน้องลี่ก็มองไม่ทันและก็ไม่รู้ว่าใครมาช่วยเพราะมันไวเกินไปเอออะไรวะเวบเวบ เวลาต่อมาป้าป๊าก็กลับมาที่บ้านและก็มาเห็นว่าข้าวของในบ้านเละตุ้มเป๊ะจากฝีมือของบักชายน้ำเมินป้าป๊าที่โคตรจะเซ็งก็เลยบอกว่าจะเอาบักชายไปให้เทศบาลเพราะเลี้ยงแค่วันเดียวอย่างขนาดนี้ถ้าเลี้ยงอีกสักสองสามวันบ้านกูไม่บึ้มเลยหรือเออตัวทำลายล้างชัดๆแต่บักแจ็คก็บอกว่าหนูจะเลี้ยงบักชายและเปลี่ยนให้มันเป็นหมาดีเพราะหนูรักมันมากอ่าพอมันทำลายข้าวของปุ๊บมึงก็รักมันปั๊บอะไรของมึงวะ เวลาต่อมาบักแจ็คก็อ่านตำราวิชาการฝึกหมาเพื่อจะให้บักชายเป็นหมาแสนรู้เหมือนกับที่หมาตัวอื่นเขาทำกันแต่คำสั่งพวกนี้มันก็กระจอกงอกง่อยเกินไปเพราะบักชายเป็นหมาตำรวจมาก่อนทำให้บักแจ็คต้องอึ้งเพราะบักชายหน้าเมินมันทำตามคำสั่งได้ทุกอย่างแม่งทำไมมันเก่งจังวะและในขณะที่บักแจ็คกำลังใช้ชีวิตกับโคตรหมาจู่ๆในทีวีก็รายงานว่าตอนนี้มีโจรกำลังปล้นแบงค์ซึ่งไอ้โจรมันก็ไม่ใช่ใครอื่นเพราะมันก็คือบักแคทลูกสมุนของบักไซมอนนั่นเองและที่มันต้องปล้นก็เพราะจะเอาตังไปสร้างห้องแลบใหม่เนื่องจากห้องแลบเก่ามันระเบิ่มจากการที่โดนบักชายทำเละซึ่งบักแจ็คที่ไม่รู้เรื่องก็แนะนำให้บักชายลองใช้พลังในการเข้าไปช่วยเหลือตัวประกันที่โดนบักแคทจับเอาไว้เพราะพลังที่ยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ใหญ่ยิ่งเอคำนี้มันคุ้นๆนะและก็ไม่รอช้าบักชายที่อยากจะลองพลังก็บินมาที่แบงค์ด้วยความแรงจากนั้นก็เข้าโจมตีบักแคทกับลูกสมุนกี้กี้และสามารถช่วยเหลือตัวประกันได้อย่างง่ายดายเออแค่นี้เองจิ๊บจิ๊บแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ทำให้ชื่อเสียงของหมาซูเปอร์ฮีโร่ดังกระฉ่อนไปทั่วโลกเพราะยังไม่เคยมีใครคิดว่าจะมีหมาซูเปอร์ฮีโร่บินไปบินมาแล้วออกมาช่วยเหลือผู้คนแบบนี้เออเหนือความคาดหมายสุดๆส่วนบักแคทที่หนีออกมาได้ก็เอาเรื่องนี้มาฟ้องบักไซมอนทำให้บักไซมอนหงุดหงิดเพราะคิดว่าความดีความชอบทั้งหมดน่าจะตกมาอยู่ที่มันแต่กลายเป็นว่าหมาหน้าเมินตัวนั้นรับความโด่งดังเอาไว้ตัวเดียวแอบกูรู้สึกอิจฉาหมาจากนั้นบักแจ๊กก็ตัดชุดซูเปอร์ฮีโร่ให้กับบักชายพร้อมกับช่วยกันตั้งนามเรียกขานว่า อันเดอร์ด็อก เพื่อให้ผู้คนจดจำว่านี่คือชื่อของซูเปอร์ฮีโร่สายอาหารเม็ดเพราะแดกอาหารคนไม่ได้เดี๋ยวจะเป็นโรคไตซึ่งหลังจากนั้นซูเปอร์ฮีโร่สายอาหารเม็ดก็ออกช่วยเหลือผู้คนที่ต้องการความช่วยเหลือแบบเต็มใจบ้างและก็ไม่เต็มใจบ้างส่วนบักไซมอนที่รู้สึกแค้นบักชายก็สั่งให้บักแคทลูกสมุนกี้กี้ไปเอา ดี เอ็น เอ ของบักชายกลับมาที่แลบเพื่อที่มันจะได้สกัดสารและสร้างน้ำยาพลังแรงหมามาใช้ในการกระทืบบักชายและยึดครองโลกใบนี้ด้วยฝูงหมา ตามความฝันที่ได้วาดเอาไว้ แล้วก็นั่นแหละครับ บักแคทหน้าเมินก็ปลอมตัวเป็นคนตกตึก และอาศัยจังหวะตอนที่บักชายเข้ามาช่วย ใช้สายจูงเกี่ยวกับปลอกคอ แต่มันก็ทำให้บักชายหงุดหงิดและรู้สึกหมั่นไส้บักแคทมันก็เลยลากบักแคทไปทั่วทิพย์ทั่วแดนทำให้บักแคทตาเหลือกตาปลิ้นล้มกลิ้งล้มหงายอย่างกับลูกขนุนเพราะโดนซูเปอร์หมาลากแต่ด้วยความแรงที่แรงเกินพิกัดก็ทำให้ปลอกคอของบักชายหลุดบักแคทกับบักไซมอนก็เลยรู้ว่าบักชายมาอาศัยอยู่ที่ไหนเพราะมีที่อยู่บนปลอกคอเออกว่าจะได้มากูเกือบตายจากนั้นบักชายก็มากระนุ่งกระนิ่งกับน้องพรแต่น้องพรก็บอกว่ากูชอบอันเดอร์ด็อกซูเปอร์ฮีโร่อาหารเม็ดเพราะมันเท่และมีพลังแรงหมาที่อาจจะสวายแกกันได้ทั้งวันแบบไม่เหน็ดไม่เหนื่อยเออมึงมันหมาธรรมดาไม่คู่ควรกับกูหรอกอ้าวอะไรวะและในเมื่อรู้แบบนั้นบักชายก็เลยแต่งเนื้อแต่งตัวและรีบมาหาน้องพรเพื่อจะจัดให้น้องแบบที่น้องต้องการเออได้ข่าวว่าอยากจะสวายแกกับพี่แต่ตอนนี้น้องพรก็ไม่อยากจะสวายแกเพราะต้องบิ้วก่อนบักชายที่รู้แบบนั้นก็เลยพาน้องพรบินเพื่อจะทำให้น้องพอใจและยอมสวายแกกับมันสักทีเออไปหมดแล้วสมองสมองมานั่งดูหมาจีบกันแต่ถึงบักชายจะทำถึงขนาดนี้น้องพรก็ยังไม่ยอมให้สวายแกเพราะเพิ่งจะเคยเจอกันครั้งแรกอ้าวกูโดนหมาหลอกเวลาต่อมาบักไซมอนกับบักแคทก็จับตาลุงแดนมาเป็นตัวประกันนั่นก็เพื่อจะล่อให้บักชายมาช่วยตาลุงแต่มันก็ทำให้ตาลุงโคตรจะงงเพราะไม่เชื่อว่าบักชายหมาหน้าเมินจะเป็นซูเปอร์ฮีโร่อาหารเม็ดเหมือนกับที่บักไซมอนบอกเออใครมันจะไปเชื่อแต่ถึงจะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเพราะพอตาลุงตะโกนขอความช่วยเหลือตามที่บักไซมอนสั่งบักชายมันก็ได้ยินและตัดสินใจใช้พลังซูเปอร์หมาฆ่าบักแจ็คบินขึ้นฟ้าและเหาะไปช่วยตาลุงด้วยกันและพอมาถึงบักชายก็ยอมให้บักไซมอนสกัด ดี เอ็น เอ และก็ยอมกินยาลบพลังเพื่อจะช่วยชีวิตลุงแดนและก็ช่วยไม่ให้บักแจ็คโดนกระทืบเพราะความเป็นหมายังไงก็รักเจ้าของมากกว่าชีวิตตัวเองเออเพื่อเจ้านายกูยอมได้ทุกอย่างแล้วมันก็ทำให้บักชายกลับมาเป็นหมาธรรมดาส่วนบักหมาตำรวจเก่าสามตัวนี้ก็ได้รับพลังซูเปอร์ฮีโร่และกลายมามีพลังเหมือนกับที่บักชายเคยมีจากนั้นบักไซมอนก็พาซูเปอร์หมาทั้งสามตรงมาที่ศาลาว่าการเพื่อจะประกาศศักดาและก็ยึดอำนาจเมืองนี้ก่อนที่จะยึดโลกนี้ไว้ทั้งโลกโดยที่มันก็ยังไม่รู้ว่าถ้ายึดโลกได้แล้วมันจะทำอะไรต่อเออเดี๋ยวค่อยว่ากันจากนั้นบักแคทก็เอาระเบิดมาวางไว้ที่ยอดอาคารซึ่งระเบิดลูกนี้ก็ไม่ธรรมดาเพราะมันเต็มไปด้วยเซรุ่มที่จะทำให้สัตว์ทุกตัวทั่วบริเวณกลายมาเป็นซูเปอร์สัตว์แถมยังทำให้สัตว์ทุกตัวฟังคำสั่งของบักไซมอนแค่คนเดียวแต่บักชายหมาหน้าเมินที่เพิ่งจะหลุดออกมาจากการถูกขังก็ไม่ยอมไม่ยอมให้บักไซมอนทำให้โลกนี้เต็มไปด้วยซูเปอร์สัตว์มันก็เลยวิ่งเข้าไปที่ศาลาว่าการเพื่อจะป่วนประสาทบักไซมอนเหมือนกับที่เคยทำมาแล้วรอบหนึ่งและก็นั่นแหละครับบักไซมอนที่ไม่ทันได้ระวังตัวก็โดนบักชายจู่โจมทำให้มันล้มกลิ้งล้มหงายไม่นำซ้ำเซรุ่มพลังซูเปอร์ฮีโร่ก็กระเด้งเข้าปากบักชายจนมันกลายมาเป็นซูเปอร์ฮีโร่อาหารเม็ดเหมือนเดิมเออกูกลับมาเวลและด้วยชั่วโมงการบินที่มากกว่าหมาสามตัวนี้ก็ทำให้บักชายสามารถจัดการกับหมาอ่อนหัดทั้งสามได้อย่างง่ายดายเพราะเก๋าเกมกว่าบักไซมอนที่เริ่มจะรำคาญก็เลยตัดสินใจกินเซรุ่มพลังซูเปอร์ฮีโร่เพื่อจะจบปัญหาด้วยการกระทืบบักชายด้วยตัวเองแต่มันก็ไม่เคยใช้พลังมาก่อนบักไซมอนก็เลยทำอะไรบักชายไม่ได้แถมจู่ๆบักชายก็มาพูดกับเพื่อนหมาทั้งสามและบอกว่าบักไซมอนไม่ได้รักพวกมึงจริงและก็หลอกใช้พวกมึงให้ทำแต่เรื่อง ผิดๆทำให้หมาทั้งสามตัวคิดได้เพราะพลังจากเซรุ่มทำให้หมามีความคิดและฉลาดเหมือนกับมนุษย์พวกมันก็เลยคิดทบทวนจนได้รู้ความจริงว่าบักไซมอนเป็นเจ้านายที่ไม่ดีเลยสักนิดและในเมื่อรู้แบบนั้นไอ้สามตัวนี้ก็เลยเปลี่ยนเป้าและหันมาไล่งาบักไซมอนเจ้านายเลวเพราะมันชั่วเกินไปอ่ามากัดกูเฉย เวลาต่อมาบักชายก็รีบกลับมาหาบักแจ็คเพื่อจะขอใส่ชุดอันเดอร์ด็อกจะได้รีบไปช่วยน้องพรกับน้องลี่ที่อยู่ดีๆก็โดนบักแคทมัดไว้กับระเบิมและก็ไม่ได้ยากอะไรเพราะซูเปอร์ฮีโร่อาหารเม็ดก็รีบมางาบระเบิมและก็ใช้อุ้งตีนขุดดินแบบขุดยิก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 เพื่อจะเอาระเบิมไปฝังไว้ใต้ดินแต่บักชายก็บินออกมาไม่ทันเพราะระเบิมมันก็บึ้มบั้มซัมบี้ทำให้บักชายกระเด็นออกมาจากรูพุ่งขึ้นไปบนฟ้าทะลุออกมาถึงอวกาศทำให้นักบินอวกาศที่กำลังทำงานต้องตกใจอย่างแรงเพราะไม่คิดว่าจะมีหมามาลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องอยู่แถวนี้แม่งขนาดขึ้นมาอยู่บนอวกาศกูก็ยังจะมาเจอหมาจร Amazing จริงๆเลยเชียวแต่บักชายก็ลอยได้แค่แป๊บเดียวมันก็พุ่งมงโลกด้วยความแรงแต่ถึงจะตกลงมาแรงสักขนาดนี้มันก็ไม่เป็นอะไรและกลับมาหลั่นล้าได้เหมือนเดิมเพราะนี่คือซุปเปอร์ฮีโร่พันอาหารเม็ดที่ไม่มีวันตายจากการต่อสู้แต่มักจะพ่ายแพ้ให้กับกระดูกไก่เพราะโดนกระดูกแทงหลอดลมเอออย่าเอากระดูกให้หมากินนะซึ่งหลังจากนั้นบักชายหมาหน้าเมินก็ออกช่วยเหลือผู้คนและก็จีบน้องพรด้วยการเป็นบักชายไม่ใช่เป็นซุปเปอร์ฮีโร่ทำให้น้องพรทนแรงตื้อไม่ไหวเพราะมันมาจีบทุกวันเธอก็เลยยอมให้บักชายสวัยแก๊กแบบตายอดตายอยากทำให้บักชายได้เป็นพระเอกน้องพรก็ได้เป็นนางเอกจากการสวัยแก๊กตามคอนเซปต์ของช่องแอกูเลยยังชอบหนังหมาสวัยแก๊กส่วนบักแจ็คกับน้องลี่ก็คบกันแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กแต่ก็ไม่ถึงกับสวัยแก๊กเพราะยังเด็กยังเล็กกันอยู่เออรออีกสักแป๊บส่วนบักไซมอนที่ตอนนี้ไร้พลังก็ถูกจับมาขังกับบักแคทลูกสมุนสุดที่ love ที่ความจริงมันชอบผู้ชายทำให้บักไซมอนต้องซวยโดนบักแคทจับสวัยแก๊กและแบ่งนมให้กินตามคอนเซปต์นมนาเอออยู่ยาวๆสวัยแก๊กกันยาวๆและมันก็ทำให้สองตัวนี้กลายเป็นพระเอกและนางเอกของเราอีกคู่เรียกได้ว่าเหนือความคาดหมายสุดๆเออพอเถอะและเรื่องราวก็จบเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับหนังเรื่องนี้และพวกคุณคิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับและถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปและมาเจอกันใหม่เรื่องหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ